รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในที่สุดฝันของก็เป็นจริง <laughs> คือผมไม่เคยมานะจังหวัดเนี้ยนะครับ แต่ว่าเราได้ยินชื่อมานานแล้วนึกออกปะตั้งแต่โอเคเบตงตั้งแต่แบบไก่เบตง คือมันอยากมาตลอดนะครับ แต่ว่าถามใครก็มันก็เหมือนไม่มีคนร่วมทาง เพราะมันไม่ใช่จังหวัดทางผ่าน ไม่ตั้งใจมันมาไม่ถึงไงนึกออกปะพอได้รู้ว่าแบบอ๋อเฮ้ยจะได้มาแบบเที่ยวที่นี่อะไรเงี้ยดีใจมาก
ก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยมาเบตง แล้วก็ เห็นในคอนเทนต์เยอะแล้วว่าเบตงมีไอเวง มีทะเลหมอก มีอาหารที่อร่อย แล้วก็มี street art ก็เลยแบบอยากมาดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งว่าจะสวยจริงเปล่า
โอเคเบตง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการอสท on TV นะฮะ
สอนอ Yeah
ผมปอนด์ ณปรัชญ์ รัตนานิตครับผม
เอชนินพรงามพักค่ะ
ตอนนี้เราสองคนนะครับก็อยู่กันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับผมและที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คืออุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นั่นเองนะครับผมการเดินทางในจังหวัดน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะที่อำเภอเบตงของเราเนี่ยนะครับเราได้วางแผนนะจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวทั้งธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไปกินทั้งของอร่อยๆ
อืม
นะครับผมและไฮไลท์กว่านั้นนะครับเราจะพาคุณเนี่ยไปเดินสกายวอล์กที่ไอเวง
ทะเลหมอกใช่ไหม
โอ้ยความน่าตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ครับพี่เอ
ยังไงคะ
ว่าเราไปแล้วเราจะเจอหมอกหรือเปล่า
ต้องลุ้นแล้วล่ะค่ะวันพรุ่งนี้
จริงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันกับคุณผู้ชมนะครับ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูทะเลหมอกเนาะวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์กันก่อนของอำเภอเบตง
ครับ เอาไปสิครับ
ก่อนที่เราจะไปอุโมงค์ปิยมิตรค่ะพี่ปอนต้องแวะร้านนี้ก่อนเลยค่ะ
ครับ
ร้านเฉาก๊วยค่ะทำเองมาแล้วกว่าปีเลยนะคะ
ครับ โอ้ story ไม่ธรรมดานะครับถ้างั้นเราไปหาพี่ยุทธกันข้างในร้านกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
ร้านนี้ชื่อเฉาก๊วยบ้านไม้
ครับ
นะครับเป็นร้านแรกของอำเภอเบตง
ค่ะ
ครับผม
ที่ขายเฉาก๊วยมาถึงทุกวันนี้ประมาณ100 ปีนะครับเราก็คือประมาณรุ่นที่3รุ่นที่4
ค่ะ ค่ะพี่ยุทธแล้วรุ่นแรกเขาเอาต้นเฉาก๊วยมาจากที่ไหนเหรอคะ
มาจากมาเลครับ
มาจากมาเลเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเบตงติดด่านมาเล
อ๋อ
ฉะนั้นก็คือซื้อมาจากมาเล
ค่ะ
เขามีคนนำเข้ามาแล้วก็ซื้อต่อเขาก็มา
ค่ะ
ใช่ ก็เรื่อยๆจนถึงช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
ที่เราต้องเปลี่ยนซื้อจากกรุงเทพเพราะด่านปิด
ฟังมาขนาดนี้
ใช
ต้องข่ออนุญาตแล้วครับว่าขอไปดูกรรมวิธีการผลิตซะหน่อยว่า
ได้ครับ
ระดับ100 ปีเนี่ยเขาทำกันยังไง
ทำยังไง
ครับเริ่มต้นจากเอาต้นเฉาก๊วยแห้ง
ครับ
เอามาล้างน้ำก่อน ล้าง2-3 รอบเราก็ค่อยเอาลงกระทะ
ครับ
เพื่อมาต้ม เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เลย
อ่า
กระทะนี้เลย
เฮ้ย ต้มแต่มันเหลือแต่ใบนะพี่
มันทั้งก้านทั้งใบ
ครับ
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวลองเอาตะหลิวมาเขี่ยดูเลยถ้าสมัยก่อนอ่ะคุณพ่อจะใช้มือ
อ่าฮะ
บีบคั้น
บีบ
ครับ
ใส่ถุงผ้าอะไรอย่างนี้เนาะเมื่อกรองไปน้ำทุกวันนี้เราใช้คล้ายๆเครื่องคั้นกะทิ
ค่ะ
ทุ่นแรงหน่อยนึง
อ่า
ในถุงผ้า
ค่ะ
2 รอบเหมือนกันเพื่อเอาเฉพาะน้ำอย่างเดียว
ครับ ครับพี่แล้วไอ้เครื่องนี้คืออะไรครับขออนุญาตถาม
ใช่ค่ะสงสัยมากเลยค่ะ
เครื่องนี้เป็นเครื่องกวนเฉาก๊วย
เครื่องกวนเหรอคะ
ครับ
ได้
อ่า
เมื่อกวนเสร็จคราวนี้เราค่อยผสมแป้งมันอย่างเดียว
โอเค
ใส่แป้งมันลงไปก็กวนไปเรื่อยๆจนมันสุก
ครับ มาครับพี่เอ
ค่ะ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราคือเฉาก๊วยอายุ100 ปี
ใช่ที่เราไปดูมาเมื่อกี้เนาะ
ประวัติศาสตร์สุดๆนะฮะตะกี้ก็กรรมวิธีเนาะสุดยอดเลยนะฮะ
ใช่ หลายขั้นตอนมาก
เป็นไงพอเจออยู่ในถ้วยอยากยัง
ๆอยากกินแล้วเนี่ย
อยากชิมยัง
อยากลองชิมแล้วว่าจะหนึบขนาดไหน
นะ 100 ปีเนาะมาครับลุยกัน
ลองดูเลยไหม เริ่มกันเลยค่ะอร่อยสิชอบกินเฉาก๊วยอยู่แล้วแล้วพอไปถึงที่ร้านแล้วเขาก็แบบเล่าให้ฟังว่าแบบมีประวัติยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกหนึบ
ครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่อุโมงค์ปิยมิตรครับพี่เอนะฮะก็เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งทางประวัติศาสตร์นะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาท่องเที่ยว
ใช่แล้วค่ะพี่ปอนอุโมงค์ปิยมิตรแห่งนี้นะคะเคยเป็นฐานในการหลบซ่อนตัวค่ะแล้วก็ยังเป็นแหล่งสะสมเสบียงของกลุ่มคอมมิวนิสต์มาลายาด้วยค่ะ
ครับผม อืม โอ้สุดยอดเลยนะฮะเห็นไหมว่าประวัติศาสตร์มันสำคัญขนาดไหนนะฮะน่าสนใจขนาดนี้นะครับมันก็เลยเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับที่อยากศึกษาประวัติศาสตร์และธรรมชาติอันงดงามในอำเภอเบตงครับผม
เราก็มาถึงจุดแรกกันแล้วค่ะพี่ปอน
ครับ
จุดนี้เป็นเห็ดหลินจือไม้ค่ะกว่าจะโตมาได้ขนาดนี้นะคะใช้อายุถึง40ปีเลยนะคะ
อ่าฮะ อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนู้นค่ะ
โห
เห็นไหมคะ
สูงเวอร์ โอ้ยแล้วอย่างนี้กินได้ป่ะครับเนี่ย
กินได้ค่ะแต่คนส่วนใหญ่นิยมกินเห็ดหลินจือดำมากกว่าค่ะ
อ๋อ โอเคที่เห็นนี่นะฮะ impress อย่างเงี้ยเพิ่งจะเป็นจุดแรกเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดกันต่อไปว่ามันจะประทับใจขนาดไหนครับ
ใช่
ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์พร้อมๆกันอย่าพลาดช่วงหน้านะครับ
อสท on TV อสท on TV
พี่ต้องบอกว่าเห็ดหลินจือคือใหญ่มากนะพี่
ใหญ่มากค่ะ
เออ เฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรครับ
ค่ะตรงนี้เป็นเตาเผาค่ะพี่ปอนเตาเผานี้ในอดีตนะคะใช้สำหรับเป็นการเผาถ่านในการใช้ประกอบอาหารของกลุ่มอดีตคอมมิวนิสต์มาลายาค่ะ
ครับ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ นี่ขวามือนะครับพี่เอตรงนี้คือราวตากผ้านะครับที่ใช้ในอดีตด้วยพี่
โอ้
ตอนนั้นเนี่ยทางคอมมิวนิสต์มาลายานะครับเขาจะใช้ตรงนี้ตากผ้านะครับแต่มันแตกต่างตรงไหนนะครับพี่ดูสังเกตที่คานเห็นว่ามันจะมีอยู่2คานพี่
ค่ะ ทำไมอะคะ
เพราะข้างบนเนี่ยครับเขาจะใช้วางฟืนนะครับตรงกลางเนี่ยเอาผ้าพับไว้และข้างล่างเนี่ยจุดไฟ เพราะพี่เห็นไหมว่าแถวเนี้ยคือมันจะชุกตลอดมันชื้นตลอดนะครับผ้ามันไม่ค่อยแห้งนะครับเขาเลยต้องมีเทคโนโลยีแบบนี้ก็เหมือนกับเครื่องอบผ้าปัจจุบันเลยพี่
เก่งมากเลยนะคะเนี่ย
ล้ำล้ำล้ำ เอาละฮะพี่เอเดินมาอีกหน่อยเนี่ยนะครับเราก็จะเจอกับที่ทำอาหารและที่ประกอบอาหารของที่นี่แล้วกัน
ค่ะ
นะครับสองเตาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คู่นี้เรียกว่าเตาฟืน
เตาฟืนอ๋อ
และส่วนคู่นี้นะฮะเรียกว่าเตาไฟพี่
ค่ะ
นะครับรวมๆเนี่ยเขาเรียกว่าเตาขงเบ้งนะครับชื่อดูพิเศษป่ะ
ยังมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ชมของใช้ต่างๆในสมัยนั้นบริเวณภายนอกเคยเป็นลานกว้างสำหรับฝึกฝนกำลังพลของกองกำลังอีกด้วย
ในที่สุดครับพี่เอ
ค่ะ
เราก็มาถึงกันแล้ว
ค่ะ
อุโมงค์ที่เราตามหา
ใช
นะฮะพร้อมจะไปลุยกันยัง
่ พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปลุยกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไปครับผม อุโมงค์แห่งนี้นะครับทางเข้าอุโมงค์เนี่ยมีหลายทางนะครับทางออกมีทั้งหมด6เส้นทางนะอุโมงค์แห่งนี้นะครับใช้คนเนี่ยถึง 40-50 คนเลยทีเดียวในการขุดเข้าไปในภูเขานะครับและใช้เวลาเนี่ยเพียง3เดือนเท่านั้นจึงแล้วเสร็จนะครับอุโมงค์เนี่ยมีความกว้างทั้งหมด 50-60 ฟุตนะครับความยาวประมาณ1กิโลเมตรสามารถจุคนได้นะฮะเกือบ200คนมีสถานีวิทยุนะครับห้องทำงานใต้ดิน ประทับใจเอาจริงๆทุกที่ที่ไปเนี่ยแบบ ชอบอะว่าคนเรา สร้างอุโมงค์ได้เบอร์นี้เลยเหรอคือมันจริงจังครับแบบปกติเราจะเห็นอุโมงค์แบบนี้เหมือนเฮ้ยเราต้องซุ่มนะเราต้องจินตนาการตัวเองอะครับว่าเราอยู่ในยุคนั้นแล้วเขาทำแบบนี้มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะต้องแบบซุ่มกองกำลัง ระดมพลไม่ให้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องแบบอยู่ได้ระยะเวลายาวนานอะไรอย่างเงี้ย เห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชมนะฮะข้างบนที่เราเห็นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจุดรวมของอุโมงค์นะครับเพราะว่าอุโมงค์นี้มันมีทางเข้าออกหลายทางมากพี่
ค่ะ
นะนอกจากมันเป็นช่องระบายอากาศนะครับยังเป็นช่องส่งอาหารด้วยเพื่อคนที่อยู่ในอุโมงค์เนี่ยไม่ต้องเดินอ้อมกันไปอ้อมกันมา
อืม เซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะว่าอุโมงค์อ่ะมันเป็นแบบอุโมงค์ที่มีหลายห้องไม่คิดว่ามันจะอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นหมายถึงว่า ตัวอุโมงค์เองอ่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นอุโมงค์ที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่ขนาดนั้นแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมีต้นไม้ต้นไทรยักษ์ด้วยก็ธรรมชาติดีมากๆค่ะสวยมาก โหบรรยากาศเป็นใจมากเลยค่ะพี่ปอนฝนตกอีกแล้ว
นะฮะบรรยากาศการเที่ยวเบตงมันต้องอย่างนี้นะครับ
ใช่
ฝนสักนิดสักหน่อยนะฮะแต่เนี่ยประกอบกันทำให้เราเจอกับไฮไลท์ที่สวยงามมากกว่านี้
อะไรคะ
นะฮะคือต้นไทรพันปี
อะไรพันปีเหรอเป็นยังไงบ้าง
ใช่นะครับ จากจุดที่เราออกมาตะกี้นะครับเดินมาแค่ไม่ถึง10นาทีนะครับก็จะเจอกับไฮไลท์ของเราเลยนะฮะอุโมงค์ปิยมิตรเนี่ยต้องจบที่ต้นไทรพันปีแห่งนี้ครับผม
ต้นข้างหลังนี้ใช่ไหม
ถูกต้องนะฮะเป็นไงใหญ่โตโออา
ใหญ่มากค่ะ
นะครับผม
ปอนเริ่มหิวหรือยังคะ
โอ้พอทักก็หิวครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเอ๊จะพาไปที่ฟาร์มปลานิลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
เฮ้ย มีแต่ของใหญ่ๆนะเบตง
ใช่ที่เบตงเนี่ยแหละ
โอเค
ไปกันเลยไหม
เอาแน่นอน โอ้แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านปลานิลที่พี่เอพูดถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ร้านนี้ชื่อว่าปลานิลสายน้ำไหลค่ะ
โอ้โห
น่าสนใจไหมล่ะ
เฮ้ยมันไม่ธรรมดาแค่ชื่อ
เขาบอกว่ามาที่เนี่ยถ้ามาเบตงอะค่ะไม่มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะที่นี่เลี้ยงด้วยระบบสายน้ำไหลตามธรรมชาติค่ะโดยใช้น้ำจากเทือกเขาสันกลาคีรี
ครับ
100% ค่ะ
โอ้ย
เมื่อประมาณ 35 ปีที่แล้วนะครับเราเริ่มเลี้ยงปลาที่นี่ประมาณ
ครับ
3 บ่อแล้วเลี้ยงเป็นปลาจีน
ครับ อืม
ก่อนหน้านั้นก็คือความนิยมก็คือ นิยมสูง
ครับ
คราวนี้ก็คือเปลี่ยนมาลองเลี้ยงปลานิลเมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้ว
ได้ข่าวว่าที่นี่ปลานิลได้รับรางวัลตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 9.69 กิโลนะครับก็คือประกวดปีนี้
โอ้
เราจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปพบกับบรรยากาศช่วงเย็นในตัวเมืองเบตงติดตามชมช่วงหน้านะครับ
อสท on TV อสท on TV.
โอ้โหเย่
อาหารเยอะมาก
อะไรกันครับเนี่ยอลังการงานสร้าง
ใช่
น่ากินทุกอย่างเลยเมนูวันนี้เรามีอะไรบ้างครับพี่
นี่เลยค่ะเมนูแรกเลยค่ะขุยปลานิลค่ะ
อ่ะฮะ ขุยปลานิล่
ใช ปลานิลซาซิมิสายน้ำไหลค่ะแบบสด
แบบสด
แบบสดใช
เฮ้ยอ้าวแล้วแบบนี้คืออะไรครับพี่
่ อันนี้คือปลานิลซาซิมิเหมือนกัน
อ่ะฮะ
แต่แบบบ่มค่ะ
มาดูฝั่งผมบ้างไหม
อ่าได้
นะครับอันนี้นะฮะเห็นธรรมดาแบบนี้
ค่ะ
และแม้ชื่อจะดูเบเบนะครับว่าผัดผักน้ำนะครับ แต่อย่าดูถูกนะฮะอันดับหนึ่งของเบตงครับคุณมาที่นี่ไม่กินไม่ได้นะครับและอันนี้ปิดท้ายเลยนะฮะกับเมนูปลานิลนึ่งซีอิ๊ว
แต่ยังไง โอ้โห
โดยส่วนตัวคือผมชอบปลาอยู่แล้วอะแต่ว่าปลานิลเนี่ยหลายคนก็มักจะบอกว่ามันชอบคาวใช่ไหมแต่ปลานิลที่มันไม่คาวครับยิ่งโดยเฉพาะซาซิมิ ครับตัวที่มันเป็นบ่มอะบ่มเลือดอันเนี้ย ได้เลยอะผมไม่จิ้มเลยอะไม่งั้นมันเสียรสชาติอะนะครับแล้วแบบพอปลาเนี่ยพอยิ่งได้ฟังประวัติว่าแบบเขาเลี้ยงในน้ำตกที่มันเย็น25องศาตลอดปีอย่างเงี้ยมันแบบก็แปลว่าปลาอย่างเงี้ยมันหากินไม่ได้จากที่ไหนอะมันต้อง location เฉพาะจริงๆ อันเนี้ยเขาบอกไม่ได้บ่มธรรมดานะครับเขาบ่ม1 คืน
อืม
นิ่มเข้าเนื้อ แล้วปลานิลที่เนี่ยคือบอกเลยว่าไม่คาวนี่คือชิมเข้าไป ได้อะได้เลย
ใส่น้ำไหลธรรมชาติด้วยเนาะที่เลี้ยงมาเนี่ย
ใส่น้ำไหลใส่น้ำไหล บรรยากาศช่วงเย็นในตัวเมืองเบตงมีจุดเช็คอินสวยๆที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยครับตามผมมาได้เลย ความรู้สึกเบตงในมุมมองผมนะมันไม่ใช่แค่ว่าเก่าแต่ว่ามันเป็น ความใหม่ที่มันลงตัวแล้วกันสำหรับผมเรียกว่า modern ก็ได้ถ้ากลับไปบอกเพื่อนแล้วกันจะบอกว่ามันน่าเที่ยวมาก และอธิบายด้วยคำพูดอย่างเดียวก็จะไม่ได้ด้วย ผมก็อยากจะพามันมาและรอบหน้ามาผมอยากจะลอง route ใหม่เขาบอกมาจากปีนังแล้วขึ้นมาผมคิดว่ามากี่ครั้งน่าจะไม่ซ้ำกันสำหรับเบตงสำหรับผม ใน feel ผมมัน contrast อะมันเหมือนกับเมืองค่อนข้างจะเป็นเมือง ประวัติศาสตร์เก่าสำหรับเราแต่อุโมงค์นี้มันใหม่ครับมันเหมือนเราไปเกาหลีไปญี่ปุ่นแล้วมันมีเทคโนโลยีในการทำอุโมงค์ที่จริงจังจนมันเป็นของดีประจำเมืองเลยสำหรับผมอะ ปกติทะเลหมอกมันจะชอบนึกถึงภาคเหนือไง นึกออกปะแต่อันนี้คือพอมันอยู่ภาคใต้แล้วก็ ทางขึ้นเขาที่เราชอบเข้าใจเวลาขึ้นไปทะเลหมอกมันมักจะลำบากอะ แต่อันนี้มันโฟลว์มันน่าเที่ยวแล้วก็ สถาปัตยกรรมเขาก็สวยมากๆอะใช่ ไม่นึกนะเอาจริงๆในชีวิตว่าจะมาเห็นแสงแรกที่แบบ ที่วิวสวยขนาดเนี้ย
ใช่
เฮ้ยเอาจริง ผมตกหลุมรักเบตง
เหมือนกันเลยค่ะ
เป็นไงบ้างพี่เอ
ก็เคยมาที่นี่ครั้งแรกเนาะเมื่อคืนยังหวั่นใจอยู่เพราะเมื่อวานฝนตกไงก็ยังคิดอยู่ว่าวันนี้จะเห็นหมอกหรือเปล่า
ครับ อ่าฮะ
แต่พอมาเห็นวันนี้ดูสิ
ใช่ไหม
หมอกเยอะมากแบบไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ใช่ไหม
แล้วอากาศที่นี่ดีมาก
สวยมากสวยมาก เอาจริงผมก็เพิ่งเคยมาเบตงครั้งแรก
เป็นไงคะ รู้สึกยังไงบ้าง
มันไม่ได้นึกถึงซีนนี้ มัน
ซีนไหนอะนึกถึงซีนไหน
คือตอนแรกเวลานึกถึงเบตงผมจะชอบนึกถึงแบบ ไก่
อ่ะฮะ
หรือแบบคิดถึงลำธารนึกออกป่ะแต่เราไม่ได้นึกถึงซีนของทะเลหมอกแล้วว่า
อ่า
แล้วพอมันเห็นมันเลยประทับใจ
แล้ววันนี้พอมาเจอแล้วเป็นไงบ้างอะ
มัน unseen ว่ะพี่เฮ้ย
ใช่ไหมดูดิ
มันไม่ใช่มันเป็นครั้งแรกนะแต่มันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
ใช่ เราต้องมาอีกแน่นอนค่ะ
สวยมาก
ก็ว้าวจริงๆแหละ ขึ้นไปแล้วแบบอากาศก็ดี วันนี้ก็มีหมอกโชคดีมากที่แบบมีหมอกให้เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เออ สวย ต้องกลับมาอีกรอบค่ะ มาเที่ยวยะลา จริงๆที่อยากจะบอกคือแหล่งท่องเที่ยวสวย อาหารอร่อย แล้วก็ที่สำคัญมีไอเวง มีทะเลหมอกให้ขึ้นไปดูได้ เหมือนภาคเหนือเลย ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือ ก่อนจากกันในวันนี้ เอ๊ะขอฝากนิตยสารอสทด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @อสท หรือทางเว็บไซต์ อสท.co และฝากติดตามช่องทางอื่นๆ ของอสทด้วยนะคะ ได้ทั้ง Facebook Instagram TikTok และ YouTube ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมปอนด์ ณปรัชญ์ รัตนนิตนะครับ
เอ ชนินพรงามพัก
และรายการอสท on TV นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนะครับรอติดตามได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ 10:30 ถึง 11 โมงทางช่อง 9 กด 30 นะครับสุดท้ายผมอยากจะฝากทุกๆคนนะครับออกไปท่องเที่ยวเมืองไทยกันเพราะทุกการเดินทางคือโมเมนต์ที่ใช่
สร้างได้ไม่ต้องรอ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายการในวันนี้ ร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่เพจ Facebook อนุสารอสทกับคำถามที่ว่า อดีตพรรคคอมมิวนิสต์ที่อุโมงค์ปิยมิตรมีชื่อว่าอะไรผู้ที่ตอบถูกนะครับจะได้รับของรางวัลสุดน่ารักจากทางรายการอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ